น้อยนอก หาดใหญ่
โอ้นะ
โอ้ไหนอะ
เดี๋ยวหวานตาหลวงหมด
อืม
ดูนู่นนู่นน้ำดู
ต้นน้ำตัวใหญ่ไหมต้นน้ำ
นี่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 
ปลาอะไรนี่ปลาอะไร
นี่ตัวเนาะ
ต้นน้ำ สิบ
นี่จะตกเบ็ดนัก
หนึ่งเดือนสิบ
อยากร้อยมือได้
หนึ่งขวบสิบเดือน
อ่ามันออกลูกไม่รู้กี่กรอกแล้วนะ
นี่ลูกเออ
เกือบสิบเอ็ดเดือนแล้ว
ฮะ
ออกออกไม่อ่อนเรือ
นั่นนั่นลูกนั่น นั่นนั่น
มันกินเบ็ดเลย
ซึ่ง
นั่นบัวเออ
มันกินเม็ดซึ่งเดี๋ยวนี้มันมันออกแบบนี้เรือไล่ตัวยี่สิบสามสิบตัวได้
โอ้
ซึ่ง
ยโอ้ย
พ้นตกไอ้ไม่รู้มันเข้ามากินหมดหรือไม่มันอยู่
บรรยากาศดีมากเลยที่นี่นะครับ
ตรงนั้นในตรงกลางกัน
เออ
อย่างนั้นมันอยู่ตรงกลาง
อย่าอย่าท่านอย่าเดี๋ยวตกวัดลงไปนะ
ดูดูน้ำลึกไหม
เออเดี๋ยวปลากัด
เออเดี๋ยวปลากัดนะเดี๋ยวพอมาอย่าเดี๋ยวตะปัวมันนะเดี๋ยวปลากัดมัน
มั่วน้ำตื้นนี่
น้ำตื้นหรอ
นะ
อืม
โน่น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 
ฐานี้
แต่ทำไรอะเคติดก็แล้วมันก็ว่ายพ้นอะไรแบบนี้
โอ้ไปลุ่มแลนู้น
นั่น
ปู่ทำไรไม่รู้
ตรงกลาง
เออนี่ตื้นนะ
ตรงกลาง
เออนี่ปองกลางนี่
นี่เนาะนี่เนาะ
นี่ปองกลาง
แต่มันขึ้นมาลองเล่นกัน
ลูกมันอยู่ฐานี้
นี่มันไปมากันได้
ซึ่ง เพราะว่าพุ่นตกนำมาก็มันไปมา
อืม
ถ้ามันกินเพียงแล้วลูก